สวัสดีค่ะท่านผู้ชม รายการพบกันวันพระวันนี้ เราได้รับเมตตาจากพระสมุห์อำนวยศิลป์ ศีลสังวโร ผู้ช่วยเจ้าอาวาสฝ่ายกรรมฐานและเผยแผ่ วัดร่ำเปิงตโปธาราม จังหวัดเชียงใหม่ และเจ้าสำนักวิปัสสนากรรมฐาน วลัยธรรมสถาน ตำบลแม่แฝก อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ ในการให้ข้อคิดและหลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนาในครั้งนี้ ขอเชิญรับชมค่ะ
เจริญสุขสวัสดี จงบังเกิดมีแก่พุทธบริษัททั้งหลาย ต่อไปนี้เราจะได้ชมรายการ นะครับพบกันวันพระ ของ วิทยมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตเชียงใหม่ วันนี้ก็พบกันเช่นเคย อีกครั้งหนึ่ง นะอาตมาภาพพระสมุห์อำนวยศิลป์ ศีลสังวโร ผู้ช่วยเจ้าวาดฝ่ายกรรมฐานและเผยแผ่วัดลำเปิงตโปธาราม เจ้าสำนักวิปัสสนากรรมฐานวลัยธรรมสถาน อำเภอสันทรายตำบลแม่แฝก เชียงใหม่ สำนักปฏิบัติธรรมวิปัสสนาสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดเชียงใหม่แห่งที่สอง วัดลำเปิงตโปธาราม วันนี้ก็จะได้มาให้ธรรมะ กับคณะพุทธบริษัททั้งหลายทั้งปวงที่มีความสนใจ ใฝ่ในธรรมะ ในรายการพบกันวันพระของมจร วันนี้ก็จะมาให้ธรรมะเรื่องของศีลและก็ภาวนา การประพฤติธรรมการปฏิบัติธรรมนั้น นะอันดับแรก เราต้องมีเมตตาจิต ดังที่กล่าวเอาไว้ใน วันก่อนโน้นว่าการให้ทานนั้นจะต้องประกอบด้วยพรหมวิหารสี่ คือเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา เมื่อมนุษย์ พุทธบริษัทหรือว่ามนุษย์ใครก็ตามตลอดถึงสรรพสัตว์ทั้งหลายก็ตาม ถ้าเรามีพรหมวิหารสี่เป็นเครื่องประจำใจ เป็นเครื่องเครื่องเหนี่ยวรั้งรั้งจิตใจ ให้มีเมตตากรุณามุทิตา แล้วก็วางใจเป็นกลางแล้ว การให้ทานนั้นก็จะให้ให้ทานด้วยความสมบูรณ์แบบ เราเองก็จะมีความสุข เป็นกรรมของเราท่านทั้งหลาย เมื่อเราทำกรรมดี ผลแห่งความดีก็จะส่งผลให้เรามีความสุขทั้งโลกนี้และโลกหน้า อันนี้เป็นเครื่องการันตีตัวชี้วัดประเมินผลตัวของเราเองด้วยการทำความดีเป็นต้น เมื่อเรามีการให้ทานแล้ว วันนี้เราก็จะให้ธรรมะในเรื่องของศีลและภาวนา นะ กล่าวถึงศีลก่อน ศีลแปลว่าปกติศีลแปลว่าเย็นศีลแปลว่าสงบถ้าบุคคลใด มีมีการดำเนินชีวิตเป็นปกติก็คืองดเว้นจากการฆ่าสัตว์งดเว้นการลักทรัพย์เว้นงดงดเว้นจากการประพฤติผิดในกามงดเว้นจากการพูดเท็จพูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้อพูดคำหยาบคาย งดเว้นจากการติดสิ่งเสพติดของมึนเมาทุกชนิด ถ้าเราท่านทั้งหลายทำได้ดังนี้แล้ว ชื่อว่าเราดำเนินชีวิตเป็นปกติ นะปกติอย่างนี้ ศีลมาจากคำว่าศิลา ดังนั้นศิลานี่หรือว่าภูเขาหินเนี่ยมันภูเขาหินแท่งทึบมันแข็งแกร่ง ถึงแม้จะโดนพายุ โดนลมโดนฝน ภูเขาหินมันก็ไม่ไม่หวั่นไหว ฉันใดบุคคลที่ดำเนินชีวิตผู้ผู้ผู้ตั้งมั่นอยู่ในศีลแล้วย่อมมีปกติ สงบสุขเป็นต้น เมื่อเรามีศีลแล้วเนี่ยศีลแล้วเนี่ยเป็นจะเป็นบรรทัดฐานเป็นตัวชี้วัดเป็นเครื่องการันตีคุณธรรมของเราก็นะคุณธรรมก็มนุษยธรรม ธรรมของความเป็นมนุษย์จะต้องมีศีลนะเป็นต้น เมื่อเราตั้งมั่นอยู่ในศีลดีแล้วเนี่ยชีวิตของเราก็ดำเนินไปเป็นปกติ คนที่จะมีศีลนั้นก็ต้องมีทานเป็นอันเบิกเบื้องเบื้องต้นก่อนเพราะมีเมตตา เมื่อทุกคนมีเมตตามีกรุณามุทิตาแล้วก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดศีล คือดำเนินชีวิตเป็นปกติสุขเป็นต้น เมื่อทาน สมบูรณ์แล้วเป็นเหตุทำให้เกิดรักษาศีลได้ง่ายยิ่งขึ้น เมื่อเรามีทั้งทานทั้งศีลแล้ว นะเราก็จะต้องอีกมีอีกประการอีกประการหนึ่งก็คือภาวนา ภาวนานี่แปลว่าทำให้เจริญขึ้นทำให้พัฒนาขึ้น ภาวนานั้นมีทั้งสมถภาวนาและวิปัสสนาภาวนา สมถภาวนานั้นเป็นอุบายฝึกจิตให้สงบนิ่ง คือต้องไปหาครูบาอาจารย์ไปหาสำนักปฏิบัติธรรมสายของสมถภาวนา เน้นสมาธิเน้นความสงบเน้นความนิ่ง สถานที่นั้นจะต้องเงียบสงบเหล่านี้เป็นต้น นะเขาเรียกว่าสมถภาวนา ภาวนาอีกประการหนึ่งก็เรียกวิปัสสนาภาวนา เป็นการเจริญวิปัสสนาเป็นการเจริญปัญญาเป็นการอบรมปัญญา นะเป็นต้นให้รู้เท่าทันอารมณ์ให้รู้เท่าทันตามความเป็น จริงฉะนั้น ในที่นี้เราจะกล่าวถึงภาวนามีอยู่สี่ประการด้วยกัน นะภาวนาสี่ประการนั้นก็มีกับเราท่านทั้งหลายนั่นแหละหนึ่งกายภาวนา เป็นการฝึกฝนอบรมกายของตนเอง นะฝึกฝนอบรมทางกายของเราให้พัฒนาอบรมทางกายของเรา นะมีในขอบเขตของศีลเป็นต้น เรียกว่ากายภาวนาการอบรมทางกายฝึกฝนอบรมทางกายของเราให้ประพฤติธรรมปฏิบัติธรรม มีความสมบูรณ์มีความเพียบพร้อมด้วยกายภาวนา นะคือเรียกว่ากายภาวนาเป็นการพัฒนาทาง ทางกายให้ดีงามพร้อม เนี่ยไม่ว่าเราจะขับรถเราก็ขับด้วยมารยาทที่ดี จะลุกจะยืนจะเดินจะนั่งจะนอน จะกินจะดื่ม จะทำอะไรทุกอย่างเกี่ยวกับร่างกายเนี่ยเป็นเป็นไปด้วยความสมบูรณ์ด้วยความเรียบร้อย เป็นต้นเขาเรียกว่าอบรมทางกายนั่นเอง สอง ศีลภาวนาเป็นการอบรมฝึกฝนหล่อหลอมกล่อมเกลาขัดเกลาจิตใจตนเองให้ตั้งมั่นอยู่ในศีลก็เรียกว่าศีลภาวนา เมื่อกายได้รับการภาวนาดีแล้วอบรมดีแล้วทางกายดีแล้ว ก็เป็นปัจจัยให้เกิดการพัฒนาทางศีล เมื่อทั้งกายภาวนาเกิดขึ้น ศีลภาวนาเกิดขึ้น เป็นปกติแล้วก็จะเป็นปัจจัยมาจากทำให้เกิดจิตตภาวนาคือการฝึกฝนอบรมจิตเป็นการพัฒนาจิต อบรมจิตให้ตั้งมั่นเป็นสมาธิ แล้วจิตตภาวนาอบรมทางจิตใจของเรา เช่นจิตของเรามีความโลภจิตของเรามีความโกรธจิตของเรามีความหลง จิตของเรามีความฟุ้งซ่าน เราก็ต้องศึกษาพิจารณาดูอบรมทางจิตของเราให้รู้เห็นตามความเป็นจริงเป็นการอบรมทางจิตของเราคือข่มจิตข่มใจ ไม่ไป ด่าไม่ไปว่าไม่ไป ติฉินนินทาว่ากล่าวบุคคลอื่น เพราะด้วยอำนาจของความโลภความโกรธความหลงนั้นเป็นการฝึกฝนข่มจิตข่มใจเขาเรียกว่าจิตตภาวนาเป็นการอบรมจิตของตนเองให้บริสุทธิ์ผุดผ่องใสเป็นต้น เมื่อจิตบริสุทธิ์ผุดผ่องใสจิตได้รับการฝึกฝนอบรมมาดีแล้ว เนี่ยเราก็ได้ภาวนามีได้ทั้งกายภาวนาศีลภาวนาจิตตภาวนาเมื่อสามข้อนี้ตกผลึกเมื่อไหร่แล้วเราก็จะได้ปัญญาภาวนาเป็นการอบรมฝึกฝนอบรมทางปัญญาให้รู้เห็นตามความเป็นจริงเพราะอาศัยภาวนาสามข้อแรกนั่นแหละตกผลึกทำให้เกิดปัญญาเห็นตามความเป็นจริงในที่นี้หมายถึงเห็นอนิจจังเห็นความไม่เที่ยง เห็นความเป็นทุกข์เห็นความเป็นอนัตตาแล้วก็ปัญญานี้ก็จะเห็นอะไรเห็นโทษของความตระหนี่ถี่เหนียวเห็นโทษของความโลภเห็นโทษของความโกรธเห็นโทษของความหลง สิ่งเหล่านี้มีกับทุกๆคน เมื่อทุกคนเป็นการอบรมปัญญาภาวนาอบรมปัญญาภาวนาเห็นตามความเป็นจริงแล้วก็จะเกิดความเบื่อหน่ายในกิเลสตัณหาทั้งหลายทั้งปวง มีมีขันธ์ห้า รูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณเนี่ยขันธ์ห้าเป็นกองแห่งทุกข์ เนี่ยเรามีอุปาทานยึดมั่นถือมั่นก็จะเป็นทุกข์ไปอีกเมื่อเราเห็นสภาพธรรมตามความเป็นจริงด้วยปัญญาภาวนาอย่างนี้แล้วเนี่ยเราก็จะเห็นโทษของกิเลส แล้วก็จะเห็นอะไรเห็นอันดับแรกก็คือเห็นความไม่เที่ยงของสรรพสิ่ง ขณะที่เราดำเนินชีวิตอยู่เราก็จะเห็นความไม่เที่ยงทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ไม่เที่ยงแท้แน่นอนสักอย่าง เหมือนแต่ร่างกายของเรารูปขันธ์ของเรากายนี้ก็ไม่เที่ยงถึงแม้ว่าเราจะบำรุงดูแลรักษาอย่างดีร่างกายนี้ก็ไม่เที่ยงแต่มาเคยให้ข้อคิด กับโยคีที่มาปฏิบัติธรรมที่วัดลำเปิงบ้าง ที่วัดไลธรรมสถานบ้างว่า เรามีเงินมีทองเนี่ย เป็นสิ่งที่ดีเรามีครอบครัวก็เป็นสิ่งที่ดีเรามีหน้าที่การงานก็เป็นสิ่งที่ดี แต่อาจารย์ถามโยคีทั้งหลายทั้งปวงว่าเราคิดถึงเงินหรือเงินคิดถึงเรา นี่เป็นต้น คนส่วนใหญ่ก็ตอบว่าเราคิดถึงเงิน นะถามว่าเงินคุ้มครองเราหรือเราคุ้มครองเงิน คนทั้งหลายก็จะตอบว่าเราต้องคุ้มครองเงินแล้วก็เหมือนกับเรามีพระเครื่อง เอาไว้บูชา จะเช่าบูชามา แล้วแต่เหตุปัจจัย เช่นยกตัวอย่างเช่น เหรียญที่เขานิยมชมชอบกันก็คือ เหรียญสมเด็จใช่ไหม เหรียญสมเด็จเนี่ยเขาเช่า กันมาตั้งหลายล้าน นี่เป็นต้น ถามว่าเราคุ้มครองพระหรือพระคุ้มครองเรา เนี่ยถ้าเราดูแลรักษาไม่ดี หายเป็นต้นฉะนั้นเราต้องคุ้มครองพระในที่นี้ก็หมายความว่าเราจะต้องประพฤติปฏิบัติตามนั่นแหละ นะเราถึงจะพระนั้นจะคุ้มครองเราคือตั้งมั่นในทานศีลภาวนาตั้งมั่นในบุญกุศลตั้งมั่นในคุณงามความดีเนี่ยในทุกสิ่งทุกอย่างเราก็จะเห็นความไม่เที่ยงสรุปแล้วเนาะเห็นความไม่เที่ยงเห็นความเป็นทุกข์เห็นความเป็นอนัตตาทรัพย์สมบัติทั้งหลายทั้งปวงเป็นสิ่งที่ดี นะแต่เราต้องดูแลต้องบำรุงดูแลรักษาเอาทรัพย์เหล่านั้นเอามาใช้เป็นประโยชน์เกื้อกูลซึ่งกันและกันตอนที่เรามีชีวิตอยู่ หลังเราละหลังหลังจากเราละจากโลกนี้ไปแล้วเนี่ย เราก็เอาอะไรไปไม่ได้ นะทรัพย์สมบัติที่มีเราก็เอาไปไม่ได้เหมือนแต่ญาติพี่น้องของเราจะรักเราสักขนาดไหนก็เอาไป ไม่ได้แต่ถ้าหากว่าเราเจริญปัญญาภาวนาเจริญวิปัสสนาภาวนาเจริญปัญญาให้เห็นตามความเป็นจริงดังนี้แล้วเราก็จะได้เข้าใจในโลกที่แท้จริง ดังที่พระองค์ทรงตรัสเอาไว้ในมงคล ในมงคลสามสิบแปด มีตอนหนึ่งเรียกว่า โลกธรรม อโศกังวิริชังเขมัง เมื่อโลกธรรมแปดก็คือ มีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศมีสุขมีทุกข์มีสรรเสริญแล้วก็มีเนนถ้าบุคคลผู้มีปัญญาย่อมเห็นตามความเป็นอย่างอ๋อสิ่งทั้งหลายทั้งปวงนี่มันเป็นของไม่เที่ยงจริงๆแม้แต่ร่างกายของเราอวัยวะน้อยใหญ่ของเราเนี่ยเราบำรุงดูแลรักษาอย่างดีเลย เรารักเขามากทนุถนอมเขา นะ นะเราบำรุงดูแลรักษาอย่างดีเลยแต่ร่างกายไม่เคยขอบคุณเราแม้แต่ครั้งเดียว เราจะไปทานอาหารอร่อยอร่อยที่ร้านโน้นนั้นแล้วก็พามันไป เนี่ยถ้าทานอร่อยอร่อยนะขอบคุณนะขอบคุณนะที่พามาทานอาหารที่อร่อยอร่อยร่างกายก็ไม่เคยขอบคุณแม้แต่ครั้งเดียวเหล่านี้เป็นต้นฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราเจริญปัญญาเห็นตามความเป็นจริงเช่นนี้แล้วเราก็จะได้บริหารขันธ์ห้าของเราได้อย่างถูกต้องก็คือดูแลเขาอย่างถูกต้องก็คือตั้งมั่นในความไม่ ไม่ประมาท ตั้งมั่นในกองบุญกองกุศลการตั้งมั่นในคุณงามความดี มีการให้ทาน มีการรักษาศีล มีการเจริญทั้งสมถภาวนาและวิปัสสนาภาวนานั่นเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือการเจริญวิปัสสนาภาวนา ดังนั้น ตอนท้ายรายการตรงนี้ก็จะขอให้คำแนะนำเพิ่มเติมว่าเราจะต้องมีกรรมฐาน กรรมฐานไปที่ตั้งการงานของจิต หรือเป็นการฝึกจิต หรือการพัฒนาจิต ไม่ว่าเป็นสมถกรรมฐานก็ดี สมถกรรมฐานเป็นบาท เมื่อจิตของเราสงบนิ่งเป็นสมาธิแล้ว เราค่อยยกจิตขึ้นสู่วิปัสสนาให้เห็นตามความเป็นจริงก็คือ เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ในชีวิตของเราต้องใช้ขันธ์ห้าเป็นที่ตั้งแห่งการ ทำคุณงามความดี มีรูปเวทนาสัญญาสังขารแล้วก็วิญญาณเมื่อเราดำเนินชีวิตอย่างนี้แล้ว เราก็จะตั้งมั่นอยู่ความไม่ประมาทว่าสรุสรรพสิ่งทั้งปวงนั้นโลกนี้ล้วนแต่ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาก็จริงอยู่ แต่เราก็ต้องใช้ขันธ์ห้าให้เป็นประโยชน์ในการเกื้อกูลขณะที่เรามีชีวิตอยู่ เอาร่างกายนี้ เอาขันธ์ทั้งห้ากองนี้ เอามาทำคุณงามความดี มีเมตตาต่อกัน กรุณาต่อกัน มุทิตาพลอยยินดีซึ่งกันและกัน เมื่อทำความดีสามขั้นนี้ถูกต้องสมบูรณ์แล้ว เราก็วางใจเป็นการเรื่องอุเบกขา ดังนั้นการที่ธรรมะในวันนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมทั้งหลายทั้งปวง เอาธรรมะนี้ไปใช้ไปพิสูจน์ด้วยตนเอง ดังที่กล่าวไว้ว่าเราต้องคุ้มครองต้องดูแลแล้วก็พิทักษ์รักษาบุญกุศลคุณงามความดีของเราเอง เราเรากรรมทำกรรมดี มันก็เป็นกรรมดีของเรา คนอื่นทำกรรมดีก็เป็นกรรมดีของคนอื่นเป็นต้น ฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงทรงตรัสเอาไว้ว่าสัพพะปาปัสสะกระนัง ให้เราท่านทั้งหลายนั้นเว้นจากการทำบาปทั้งปวง กุศลสูปสัมปทา ให้ทำแต่บุญกุศลให้ทำแต่คุณงามความดีถึงพร้อม สจิตตะปะริโยทัปนัง การชำระจิตของตนในข่าวรอบ เอตังพุทธานาสาสนัง ทำสามอย่างนี้เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอให้เราจงเจริญในสัมมาปฏิบัติ ก็ขอให้เรามีความสุขความเจริญทั้งโลกียสมบัติทั้งโลกุตตรสมบัติ จงบังเกิดมีแก่ท่านผู้ชมท่านทั้งหลายด้วยกันทุกท่านเทอญเจริญพร